หนึ่งสองสองสามสามสี่สี่
อืม สวัสดีครับตอนนี้พบกับผมนะครับโต้ง
เป็นเป็นไป
ทองคำไฟเยอร์นะครับ นี่เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ เดี๋ยวผม ขอเข้าไป นั่งก่อนนะครับเพราะโทรศัพท์มันค้างๆครับผม ผมก็เลยต้องโหลดมานี่คลิปที่สามแล้วนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมเป็นไข้นิดหนึ่งครับ
ต้องทำไมต้อง
แล้ว รอแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วมาแล้ว อดใจรอดูผมแป๊บเดียวครับ ทำไมมันนานจังวะ มาแล้วมาแล้ว เราจะกดไปรูปไอ้รูปขยะนะครับ ไปอ่านเอาเองนะครับเพราะ เวลาผมถ่ายผมจะไม่อ่านนะครับเพราะ มันจะเสียเวลา
โอ้สิบห้าห้าเก้า
ไป ไปแค่รอนะครับ งั้นคลิปคลิปที่สามครั้งนี้ผมยังไม่ ผมจะยังไม่นั่นนะครับ ผมยังไม่เล่นไหมครับก็แล้วกันนะ เดี๋ยว จะมาสอนเรื่องลบไอ้นี้ลบไวรัสดีกว่า กดตรงนี้ครับไอ้ข้างล่างสุด
การทิ้งสำเร็จ การหยุด เออมาแล้วมาแล้ว การทิ้งไม่สำเร็จ ไม่เอา แล้วเราก็ไปเอาเน็ตต่อ มีก็ต้องใช้
ก็กลับมาแล้วครับถ้าใครถามมันเป็นเรื่อง มันก็น่าจะตอบยากอยู่ นะครับ กดข้าม ดูกันครับ มันค้างนิดๆนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ นี่ผมบางคนก็ยังไม่รู้เรื่องนี้แบบนี้ครับ
เออเบอร์เก้าหมัดในกี่บาทวะ
ไม่เคยได้ ไม่รู้
นี่อะไรเนี่ย ตอนเช้าหนึ่งวัน
หมอมันไม่ได้ครับผม
ตอนเช้าหนึ่งวันแต่กลางคืน
แค่นี้นะครับ ใครก็ชอบก็อย่าลืม กด subscribe แล้วก็กดเยี่ยม กดเยี่ยมเขาให้กดอะไร กดเยี่ยม ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดเยี่ยมนะครับ กดชอบ ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมเลยครับ